สวัสดีครับพบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำการเล่น Theatre Mechanicus กันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเรามารู้จักก่อนเลย Theatre Mechanicus ก็จะคล้ายๆกับเกม Tower Defense หรือป้องกันฐานเรานะครับ โดยที่เราจะมีป้อมให้ตามนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะ ก็จะมีตัวน้ำที่จะปล่อยเป็นธาตุน้ำกระจายเป็น AOE นะครับ ตัวไฟจะยิงเป็น AOE เหมือนกัน แต่ว่ายิงทีละลูก เพราะฉะนั้นจะเป็น Area Damage เล็กๆนะครับ ตัวน้ำแข็งจะยิงใส่ศัตรูเดี่ยว ลมนี่เพิ่งได้วันนี้ คิดว่าจะเป็นการยิงไปในแนวทางทางเดียวนะครับ แล้วก็สายฟ้าช็อตศัตรูได้ 3 ตัวในการยิง 1 ที แล้วก็อันสุดท้ายก็คือถ้าเกิดสมมติว่าเราวางไว้แล้วมอนตายตรงบริเวณเรา บริเวณที่ไอตัว Recover Mechanicus อยู่ เราจะได้พลังเพิ่มขึ้น ก็คือได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้วิธีการเล่น เราจะต้องวางป้อมไปเรื่อยๆเพื่อป้องกัน ซึ่งเราสามารถเอาตัวละครเราเข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำในช่วงเวลานี้ก็คือ ตัวที่สามารถผลักตัวละครได้ แล้วก็ตัวที่สามารถทำลายพวกโล่ แล้วก็มีตัวไฟตัวไฟฟ้าไว้หน่อยก็จะดีนะครับ ซึ่งผมจะเอาทีมที่เป็นทีมเริ่มต้นไปทั้งหมดเลยนะตอนนี้นะครับ เรามาเล่น <coughs> ตัว Theatre Mechanicus กันดีกว่า ไป ซึ่งผมจะลองแบบระดับความยากที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ ก็คือความยาก 3 ซึ่งจะใช้ทีมนี้เลยนะ โอเค สิ่งหนึ่งที่ควรรู้นะครับ ก็คือเราสามารถโจมตีศัตรูได้ และใส่ธาตุใส่ศัตรูได้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ผมขอวางของแป๊บหนึ่ง นี่ผมจะวางให้ตัวมอนสามารถไอ้นี้ได้โดนเราโจมตี แล้วได้เงินเพิ่มเนอะ โอเควางไว้ประมาณนี้ก่อน ไป เริ่มฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เนื่องจากตรงนี้ค่อนข้างแน่นเนอะ ผมจะค่อนข้างปล่อย แต่ตรงเนี้ยเราจะน้อย เพราะฉะนั้นเราจะดูดไว้ โอเค ซึ่ง ผมสามารถที่จะ นี่ ทำลายเกาะมันได้ เนี่ยฮะ เราจะ แอพพลายธาตุไฟได้ ในระหว่างนี้ สร้างน้ำแข็งเพิ่ม ยิงให้ระเบิด เนี่ยฮะ ถ้าเกิดสมมติว่ามอนเข้ามา เราก็สามารถที่จะดูดไม่ให้มันเข้าได้ เป็นความง่ายของเกม Theater พอสมควร สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องจำ reaction ทุกอย่างให้ได้นะครับ มา อันนี้จะเป็น Mystic Art ก็คือ จะเป็นการช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ตัว Fickle ก็คือจะมีเอฟเฟกต์ที่เป็น Consequence ซึ่งพวกเนี้ยจะราคาดีและได้ของดีเสมอนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยใช้เนอะ เพราะว่ามันบางทีก็จะห้ามโจมตี บางทีก็จะห้ามนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ พูดเยอะไป <laughs> เรากดไม่ทันเลย โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้ผมค่อนข้างอยู่ละ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มมาสร้างตรงนี้แทนนะฮะ เป็นไฟ ไม่มา ไฟ ไฟฟ้า ไฟฟ้า แล้วก็ผมจะมาตั้งจุดตังไว้ตรงนี้เผื่อ ไม่พอ ไป เริ่มกันเลย เนี่ยครับ ถ้ามันมีเข้ามาแบบเนี้ย เราก็สามารถที่จะปลดโล่มันได้ เราก็ตีโล่มันได้เลยนะฮะ เราก็จะช่วยมันปลดโล่ในระดับหนึ่ง ฮึบ นี่ พวกที่เข้ามาก็ตีโล่ใส่ ให้ช่วยในการ เคลียร์ต่อไป เราก็ ผลักได้ เนี่ยฮะ เราก็สามารถตีโล่มันทิ้งก่อน ซึ่งอีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดเราคิดว่าไม่ไหวจริงๆ เราสามารถกด นี่ เดี๋ยวมันจะโดดลงไป
綺麗にしませんと。
นี่ ไม่ทันละตัวนี้ เฮ้ย ทันอยู่ ทันอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลงตรงนี้เพิ่มไว้ด้วย ฟื้นฟู เพิ่มชำนาญธาตุ ผมเอาชำนาญธาตุเพิ่มดีกว่า มา เราก็เลือกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ ผมเอาน้ำแข็งเพิ่มดีกว่า โอเค ได้อีกอันหนึ่ง ผมเอาน้ำวางตรงนี้ ไป นี่ครับ แก๊งเนี้ยมาเร็วแน่นอน <laughs> ถ้าเกิดสมมุติว่าหลุดมาผมก็จะยิงมันนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีตัวอื่น ตัวที่ผมคิดว่า work มากสำหรับ ด่านนี้คือพวกเนี้ยคือซูโคสฮะ ซูโคสจงหลี่ แล้วก็ตัวอะไรก็ได้ที่วางเหมือนคล้ายๆป้อมอะฮะ มันจะทำให้ชีวิตเราเล่นง่ายขึ้น ผมมีลมนี่ว่า ลืมไปเลย ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย <laughs> ผม เอานี้ออกกัน หรือไป ลองลมกันนะฮะ โอเคเนี่ยผมพุ่งเข้าไปทางนี้ให้มัน ยิงเข้าไปด้านนี้นะฮะ โอเคเราจบรอบนี้ ผมจะเอาอิเล็กโทร มา ไป ทีนี้เราก็เริ่มได้เลยนะครับเพราะว่าเราตั้งป้อมเรียบร้อยหมดแล้ว ผมจะเลื้อนี้ แล้วก็จะไปตั้งลมไว้ตรงนู้นเลยนะฮะ ไม่ใช่อะไรอยากรู้ว่ามันเล่นยังไง หมุนทิศ หมุนทิศโอเค นี่ มันจะยิงใส่ด้านนี้นะฮะ ไปก็คือรอมันตีไปเรื่อยๆนะฮะ นี่แล้วผมก็ เนื่องจากตอนนี้เงินเหลือเราก็จะสามารถลื้อๆใส่ๆได้ โอเคเป็นประมาณนี้ แต่อันนี้ผ่านสบายแล้วฮะ ผมปล่อยหลุดมาได้ตัวหนึ่งนะ ไปตรงนู้นเลย เนี่ยครับมันก็ เล่นประมาณนี้คร่าวๆไปเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องเติมตังค์เราก็สามารถเล่นได้เลยนะฮะ นี่มาทำ reaction ปึ๊บเห็นไหม เราก็จะสามารถยิงใส่มันได้ฮะ เนี่ยแล้วก็มันก็จะยิงไปเรื่อยๆจบ รอบ4นะฮะ ทีนี้ผมจะเลือก Mystic Art ไป เริ่มเลย โอเค คราวนี้จะเป็นของใหญ่ละ นี่เราจะล็อกไว้อยู่แถวนี้ก่อน น่าจะได้นะฮะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะ ปลดตรงนี้ อันนี้น่าจะชิวๆอยู่ โอเค มาไม่ค่อยหลุดมาฮะ เนี่ยเราวางเป็นประกัน2ชั้น ผมว่า reaction ที่ดีที่สุดคือ reaction แข็ง คือใช้น้ำกับน้ำแข็งอะฮะ ผมว่ามัน work มาก ลมมันยิงอยู่ใช่ไหมอะ ผมไม่เห็นเลยอะ บางที การเล่นลมอาจจะเป็นตัวเราอาจจะง่ายสุดนะฮะ โอเค ก็จบ อันนี้เราคะแนนไม่ perfect เนอะ เดี๋ยวเราจะมา เล่นแบบคะแนนเต็มกันดูนะฮะ ซึ่งจะไม่ปล่อยให้มอนออกไปได้เนอะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งใน ตัวของ Challenge นะครับ ทีมที่ผมจะใช้ก็จะมีซูโคส เวนติ จงหลี่ แล้วก็ดิลุกนะครับ ไป จริงๆสำหรับคนที่มีจีน จีนน่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดนะฮะ เพราะว่าจีนสามารถที่จะผลักมอนลงได้เลย มา ผมเอาน้ำแข็งกับน้ำ แล้วก็ หาตังค์ด้วย อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน เป็นน้ำกับน้ำแข็งนะฮะ วางไว้ตรงนี้แหละ น้ำแข็ง น้ำ เราสามารถที่จะวางอันนี้ได้ด้วยใช่ไหม ผมเอาวางสายฟ้าไว้ด้วยดีกว่า เป็นตัวเซฟเบ็ด นี่ เอาสายฟ้ามาวางตรงนี้ เพราะสายฟ้าเป็น กระจายที่เร็วที่สุดนะฮะ เริ่มเลย โอเค มาละ ฝั่งนู้น เป็นไง โอเค รอด ฝั่งนี้แหละจะไม่รอด มา เรามาเป็นประการด่านสุดท้ายกันฮะ
吸引テスト開始。
ไม่ให้มา ไม่ให้มา โอเค แล้วเดี๋ยวผมไปตั้งจุดทำตังก่อน ผมว่าณตอนนี้ผมเหมือนยังหาแบบ จุด work จริงๆของไอ้นี้ไม่ได้อะ ดูดไว้ก่อน ไม่ให้มันหลุดมานะฮะ ผมตั้งไฟฟ้า3อันเลย เอ้ยไม่เอาไม่เอายังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคเก็บเงินแป๊บ
よし。
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ซื้อไอ้นี้ได้นะฮะ ซื้ออาร์ตได้ จบ โอเค เซตแรกจบไป คราวนี้ผมไม่เอา Fearless เลยเนาะ ผมจะเอาเป็น พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ของ Electro เนี่ยแหละฮะ ไป ดูสิสองข้างเป็นไงบ้าง โอเค อันนี้ต้องการไฟ ในเมื่อเรายังไม่มี เราก็ ตีเอง โอเค แต่อยู่ได้ฮะ สบายอยู่ แล้วก็ผมมาตั้งไฟฟ้าเพิ่มตรงนี้อันหนึ่ง เนื่องจากเราบัฟไฟฟ้าไว้เนอะ คราวนี้จะเป็นแบบ พลังไฟฟ้ายิงกระจุยกระจาย ตั้งไฟฟ้าเพิ่มนะฮะ ตั้งตรงนี้ พึบๆมา ตั้งไฟฟ้า ปึ๊บ นี่ ทีนี้ก็รอ โอเค สำเร็จ รอบนี้ ผมเอาเป็นลดคะแนนเวทไพโลแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปผมจะเริ่มสร้างไฟละ ต้องมีไฟไว้บ้าง นี่ไง พูดถึงก็มาเลย โอเค เราไปจัดการ แก๊ง พลังหินกัน โอเค เดี๋ยวผม เรียกไว้แถวนี้ก่อนนะฮะ
吸引テスト開始。6308式ユニット。
รอดละ
へい。
โอเค ฝั่งนั้นไม่มีปัญหา นี่นะ อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา
確認。
มา แล้วเราก็เริ่มตั้งไฟตรงนี้นะฮะ ฮึบ นี่ ตั้งไฟ2อันเลย โอเค ฝั่งนี้ก็ มาเคลียร์โล่ อันนี้จะทำหลายอย่างนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันมี2ด้านนะ ใครเจอแมปนี้ก็พูดเลยฮะ ซวย
吸引テスト開始。
แต่ก็ผ่านได้ฮะ ยังพอผ่านได้อยู่ ฝั่งนู้นว่างละ โอเค พลังชีวิตศัตรูเพิ่มขึ้น ไม่ต้องก็ได้ ผมเอาระยะโจมตีของอิเล็กโทรเพิ่มขึ้น เพราะว่า damage หลักของเราเป็นไฟฟ้าอยู่นะฮะ โอเค เริ่มเลย นี่ตรงนี้เป็นแบบประการด่านสุดท้ายที่แบบโหดมาก ลมจัดการพวกตัว ใหญ่ไม่ได้อยู่ละ รอตังแป๊บ มาเลยจ้า เอาให้มันอยู่ในวงนะ โอเค สวย เข้ามาเลย เราไม่จำเป็นต้องใช้ Fearless ตลอดนะฮะ ยกเว้นทำ Challenge ผมก็สามารถได้คะแนนเต็มได้โดยไม่ต้องใช้ Fearless นะ แค่แบบไม่หลุดใช้ Fearless ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดนะฮะ แต่คราวนี้หลักๆมันมี quest ไอ้นี้ด้วยไงฮะ quest ที่จะต้องทำโดยที่มอนห้ามหลุดแม้แต่ตัวเดียว ผมก็เลยไม่ได้ใช้ Fearless นะ ไม่ต้องมา นี่ แล้วเราก็ค้างให้มันค้างกันอยู่ตรงนั้น ข้างเนี้ยจะลำบากนิดนึง โอเค มาดูข้างนี้กัน ผมทำ Overload ดิ ไม่ได้ มอนไม่กระเด็น โอเค ก็ยังพอได้อยู่ฮะ เอาอันนี้ดีกว่า
たまにはのんびりするのも悪くないな。
โอเค ตัวที่อยู่ในสถานะเปียกชุ่มจะโดนโจมตีเพิ่มขึ้น ผมสร้างน้ำเพิ่มเลย ฮึบ แล้วก็ เริ่มรื้อฮะ มาสร้างน้ำอีกอันตรงนี้ โอเค ไป ข้างนู้นเราทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมสร้างไฟเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ สร้างไฟ ตังค์ไม่พอ โอเค พอละ ไฟ เนี่ย ส่วนฝั่งนี้สบายแล้วฮะ เรามีน้ำ เรามีทุกอย่าง ติดหมด อยู่กันแบบชิวๆ อยู่กับฉันนานๆนะ <coughs> โทษฮะ เนี่ยครับ reaction มันช่วยเยอะมากเนอะ การใช้ reaction ที่เป็น overload มันก็จะช่วยผลักมอนอยู่แล้ว สำหรับผมผมรู้สึกว่า ตัวธาตุลมยังไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันบีบได้แค่มอนเล็กๆเนอะ ผลักได้แต่มอนเล็กๆเนี่ย ไอ้พวกตัวใหญ่นี่มันไม่ขยับเลยอะ แล้วเราค่อนข้างเจอตัวใหญ่เยอะฮะ หลังๆ จบ นี่ ผมไม่ได้ใช้ Fearless เลย ผมก็ได้คะแนนเต็มเหมือนกันนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ทำ challenge ของวันครบแล้วเนอะ ก็จะมี เดี๋ยวผมให้ดู มีความยากระดับ 3 สำเร็จ โดยที่ฆ่ามอนทุกตัวคือมอนห้ามหลุดนะครับ เล่นความยากระดับ 3 ได้ 490 คะแนน แล้วก็อัปเกรด ตัวของ ป้อม ให้ได้เลเวล 5 ซึ่งของผมก็เลเวล 5 หมดแล้วนะครับ คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็รบกวนฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งในเพจ Facebook ก็จะมีการ live stream เกือบทุกวันเลย รวมถึงเกม Genshin ด้วย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ